ดูตัวตรงทางถนนใหญ่นะครับผม แล้วมันบินโด่งนะครับอันนี้ถือว่าโด่งเลยนะครับผม แต่ผมไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่ารถมันเยอะนะเดี๋ยวก็จะว่าบ้าอะไรนะครับ บินโด่งนะครับกินดอกไม้มานะครับ แล้วก็ พอมาถึงจะสุดสายตาไม่สุดเนี่ย มันทิ้งดิ่งลงมานะครับผม ห่างอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรผึ้งก็ยังโด่งมาได้นะครับผม แล้วก็ทิ้งลงรังนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูไอ้ตัวออกนะครับผมตัวออกเนี่ยมันก็โด่งไปนะครับ ผึ้งทรงนี้น้องๆไม่ต้องตีนะครับเนี่ยฮะ อันนี้จะรอดหรือไม่รอดไม่รู้นะผมก็ไม่อยากจะแพนกล้องลงมาข้างล่างนะครับเพราะว่าแพนลงมาทีไรมันไม่เหลือนะครับใหญ่นะครับรังนี้ถ้าเต็มๆที่นะครับผม ท้ายหย่อนนะครับผมทรงนี้เอาไว้อีกประมาณสิบวันนะครับ สิบเอ็ด สิบสองวันเนี่ยตีได้นะครับผมประมาณนั้น ตัวกำลังกินถ้าใครจะกินตัวอ่อนพูดถึงนะครับผม แต่น้ำเราไปลุ้นกันอีกทีว่าพื้นที่นั้นๆนะมันดีหรือเปล่านะครับถ้ามีอาหารเยอะๆเนี่ย ก็โอเคอยู่นะครับน้ำมันก็จะเยอะนะครับ ตัวออกข้างปลายนี้ครับผม เห็นไหม ไอตัวไปก็โด่งไปเลยนะครับโอ้โหโด่งมากแล้วไม่ไม่เลียดเลยนะครับผม ไปครับผม วันนี้เพิ่งมาเจอตัวนี่แหละครับผมแล้วก็ เจออ่อนก็หมดท่าเลยนะครับ เดี๋ยวอีกแถบนึงเดี๋ยวจะให้ดูอีกแถบนึงนะฮะ อ่ะนี่อีกแถบนึงนะครับผม เห็นไหมครับคือมันไม่เป็นรูปเป็นร่างนะครับผมแล้วก็กำลัง สร้างรังนะครับผมสร้างสร้างก้อนสร้างหัวน้ำนะครับ เอาเกสรเข้าไปไว้ในรูรวงนะครับผม ไปครับผมปล่อยมันไว้นะครับอีกสิบวันเรามาดูนะครับสิบเอ็ด สิบสองเนี่ยอย่างมากเลยก็สิบวันนะครับผมถ้าอยู่นะครับผมเบลเลอร์เลย โอ้โหอัดอย่างเดียว ฝ่ายซะแล้วโซ่เราเล่น